สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปที่บ้านแพ้นะครับอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากจะชวนทุกคนร่วมเดินทางไปกับผมนะครับ แล้วก็ชมไม้ชมป่าชมดอยข้างทางว่าว่าวิว very good แค่ไหนนะครับ ระยะทางการเดินทางเกือบ สามร้อย กิโลเมตรครับ ตอนนี้เมื่อยนะครับ เข้าปั๊มพักผ่อนสักนิดหนึ่งครับ จริงๆ คลิปมันยาวนะครับ ผมตัดออกไปเยอะมากเลยครับ พักเติมน้ำมันแล้วก็เติมท้องด้วยครับ เพราะต้องเดินทางต่ออีกยาวไกลครับ ที่นี่เขาเรียกว่าอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ระยะทางเชียงใหม่ไปบ้านแพ้นะครับอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ สำหรับใครที่ชอบเดินทางแนวธรรมชาตินะครับ แนะนำให้มาถนนเส้นนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่นี่คือสวนสนบ่อแก้วนะครับ ใครที่ผ่านถนนเส้นนี้ก็จะเจอนะครับ บรรยากาศที่นี่สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปมากครับ จริงๆแล้วทุกคนครับที่ผมเดินทางจากเชียงใหม่นี่นะครับเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ แต่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ อยู่ทางผ่านบ้านผมพอดี และเพื่อนผมก็อยู่ที่นี่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสแวะเที่ยวหานะครับ แล้วก็พักผ่อนคืนนึงพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อครับเพราะระยะทางไปบ้านผมก็ เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรครับ บ้านผมอยู่จังหวัดตากนะครับอำเภอท่าสองยาง ที่ผมเลือกเดินทางมาทางนี้นะครับ เพราะว่ามันใกล้ครับ ใกล้กว่าทางไปแม่สอดนะครับ ผมก็เลยเลือกมาทางนี้บรรยากาศมันกินใจด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ถึงอำเภอแม่สะเรียงเรียบร้อยนะครับ สถานีต่อไปคือบ้านแพะนะครับ ก็คือหมู่บ้านที่เพื่อนผมอยู่นั่นเองครับ วิวที่นี่ very good มากครับ ไม่เชื่อลองดูเลยครับ
How I do it. Ready? Rock da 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 da. Your turn. Another good time. Rock da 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 da. Your turn. Another good time.